สวัสดีค่ะ วันนี้เราพา
สวัสดีครับ
เราพาพี่ๆมาเที่ยว
ใช่ครับผม
อุทยานศรีเทพ จังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่
ใช่ครับ อืม
จังหวัด จังหวัด
เพชรบูรณ์ถูกแล้ว
เพชรบูรณ์ค่ะ
ก็เราไปทุกที่แล้วครับ มีที่ที่เรายังไม่ไปครับ เราไปมาหมดแล้วทุกที่
อันนี้เป็นที่ที่เราจะมาหลายรอบ
ที่ครั้งแรกเลย จะมาหลายรอบแล้วก็มาไม่ได้
ที่ที่เราจะมาหลายรอบแต่เราไม่ได้มา
ถูกต้องครับ ก็
วันนี้มาสำเร็จแล้วแล้วก็
ใช่ครับ
จะให้พี่ๆได้รับชมกัน แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาด้วยตัวเองนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เป็นอีกหนึ่งอุทยานสถานที่โบราณที่เพิ่งค้นพบ
ขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่
แล้วก็กว่าจะดูแลปรับปรุงมาประมาณ สิบ ปีนะคะแล้วก็ถึงจะได้เปิดให้
ใช่ครับผม ให้ผู้ชมเข้ามาได้ใช่
พี่ๆได้รับชมแต่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก
ใหญ่มากแล้วอากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากแล้วก็ ความสวยงาม
สวยครับ สวยครับ สะอาด สวย เรียบร้อย บริการดี แล้วก็มีรถให้เรานั่งด้วย แต่ว่าต้องติดต่อเจ้าที่ต้องมาเยอะนะครับ ติดต่อเจ้าที่ก่อน แต่ว่าพอดีผมมาช่วงนักเรียนมันยังไม่มาก็เลยน้อยหน่อยครับนิดนึงนะ ทีนี้จะมีรถรางนะครับ ต้องติดต่อรถราง ถ้าคุณเดินทางเองอะ <laughs> เดินสามวันก็ไม่เสร็จครับ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เรียกว่ารถรางอาจารย์
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่ารถกอล์ฟ
อ่ะรถรางเขาเรียกเขาเรียกรถรางใช่
รถกอล์ฟ
เขาก็ก๊อปมา
<laughs> นี่บรรยากาศดีมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่นะคะ ต้องต้องนั่งรถของเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับผม
ขับรถเข้าไปเองไม่ได้ค่ะ โอ้ดูความเป็นธรรมชาติเนาะ
แบ่งออกเป็นสองเมืองด้วยกันค่ะ เราเรียกว่าเมืองในและเมืองนอกนะคะ ที่เราอยู่คือเมืองในค่ะ จะมีลักษณะเป็นวงกลมค่ะ มีคูน้ำนะคะ คันดินล้อมรอบนะคะ มีประตูทางเข้าทั้งหมด หก ประตูช่องทางค่ะ แล้วก็ข้างในที่เราอยู่ก็คือเนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ก็จะมีกลุ่มโบราณสถานนะคะ ขนาดใหญ่ที่ให้เราได้เดินชมกันก็คือเป็นจุดหลักๆเลย ก็จะมีเป็นปางสองพี่น้องเขาข้างในปางสีเทพนะคะ แต่ว่าในส่วนของจุดแรกที่จะพาทุกท่านไปชมก็คือ จะพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรากันก่อน ก็คือศาลเจ้าพ่อสีเทพค่ะ ซึ่งเจ้าพ่อสีเทพนั้นเป็นเทวรูปค่ะที่ชาวบ้านนะคะเข้ามาพบอยู่ตรงโซนกลางเมืองนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของรูปเคารพเจ้าเมืองค่ะ ที่ดูแลในส่วนของตัวเมืองนี้นะคะ ก็นำมากราบไหว้ค่ะ ที่นี่ก็จะมีการทำพิธีกรรมนะคะบวงสรวงเจ้าพ่อเทพนะคะทุกๆ ปีในช่วงสามค่ำเดือนสามนะคะ จากจุดเจ้าพ่อเทพไปก็จะเป็นอาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดีค่ะ เป็นจุดที่เราขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์ แล้วก็ตัวโครงกระดูกช้างนะคะ ซึ่งจุดนี้ก็จะให้ลงชมนะคะ ได้ไปลงชมกันนะคะ เสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาบนรถ แล้วก็จะไปส่งจุดสุดท้ายที่ที่เป็นตัวโบราณสถาน อันนี้ก็ใช้เวลาได้เลยนะคะ นานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ รถรางเรามีเวียนเข้าออกตลอดนะคะ ขาไปเราไปคันนี้ค่ะ กลับเราขึ้นคันไหนกลับมาก็ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เราได้
อันนี้จะเป็นแนวกำแพงดั้งเดิมเลยนะคะ
เป็นแนวกำแพงนะคะ ที่เรากำลังผ่าน เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อจ้า อ่าขณะนี้เราถึง อ่าไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะศาลเจ้าพ่อศรีเทพจ้า ต้องไหว้ขอพรก่อนนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าพ่อศรีเทพนะคะ เป็น องค์ พระพุทธรูปนะคะ เจ้าพ่อศรีเทพเนาะ เป็น วัตถุโบราณนะคะ ก็เลย ต้องมาสักการะนะคะ เพราะเป็นความ เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นี่ค่ะ
นี่เลยที่เราจับได้วันนี้ครับนะ ของไทยวันที่สิบหกนะครับนี่เราจับได้วันนี้ครับผม
ไทยสิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม นี่ว่า บอกว่าสูงร้อยแปด
ขุดค้นพบกระดูกนะคะ เป็นเพศหญิงสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่านะคะ
ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เพชรแล้วก็มีช้าง
อันนี้เป็นจุดอีกหนึ่งจุดที่ทางเจ้าหน้าที่พาแวะนะคะ
นี่ไงอ๋อ
มาดูของจริงกัน โอ้
โอ้ย อ๋อตรงนี้ช้าง
แล้วก็จะมีช้างนะคะ
ตรงนี้ไม่ช้างครับเป็น อะไรป่ะเป็นฟันช้างครับนี่นะศีรษะช้าง มีหในไหมีของ เป็น
อ่า อันนี้จะเป็น ปางสองพี่น้องนะคะ เห็นเจ้าหน้าที่แจ้งว่าด้านในจะมีทับหลังนารายณ์ที่ยังเป็นของแท้อยู่นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวใครอยากเห็นทับหลังนารายณ์ของปางสีเทพ
นารายณ์ของแท้
เดี๋ยวจะพาเข้าไปรับชมนะคะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์สิงห์กับแอดด้วยนะ เดี๋ยวเวลา ไปสถานที่ไหนๆก็จะอัดคลิปดีๆมาให้พี่ๆรับชมนะคะ เผื่อวันหนึ่งพี่ๆอาจจะแบบว่าได้มีโอกาสมาด้วยตัวเอง นี่เลยค่ะ
ไงครับหลัง
สวยงามมากๆ แล้วก็ปะอ่า อันนี้จะเป็นปางสองพี่น้อง แต่ว่า ปางที่หนึ่งจะสมบูรณ์เยอะหน่อยนะคะ ส่วนปางที่สองก็จะเหลือประมาณเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ทับหลังนารายณ์กัน ไม่ใช่ทับหลังนารายณ์ เขาเรียกว่าทับหลังนะคะ ชื่อว่า อะไรเนี่ยแหละค่ะ แต่แอดไม่ฟังไม่ทันต้องขออภัยด้วยชื่อว่าอุมา
ของแท้สวยมาก สวยมากอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนอุอุมาอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้ายังไงผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ
สวยมากเลยอ่ะแบบยัง
เป็นของแท้นะคะ
ของแท้นะครับของแท้ด้วย
ชื่อว่า อุมาประมาณนี้ค่ะ ที่แบบว่าจำมาสั้นๆ ขออภัยสำหรับข้อมูลนะคะ สามารถ search ใน Google
ใช่ search ใน
รับชมเพิ่มเติมได้
Google ดีกว่าครับการนะการผิดพลาดด้วยอาจารย์ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกไม่กล้าพูดเลยมากแต่ว่าของแท้ครับ นี่ของแท้เลย
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ ขณะนี้นะคะ จุดด้านที่เรากำลังจะเดินไปก็คือ ปางสีเทพ
ครับที่ก็บอกมีคนแคะอยู่ที่นี่ครับลูกคนแคะ
ปรางสีเทพนะ
เหล็กปั้นมันเป็นรูปแบบคงที่ได้นานมากเลย
อายุเป็นพันปีนะคะที่นี่
ใช่ลูกคนแคะนั่งเนี่ยเรียงเลยข้างบน นี่นั่นเอง นี่อันนี้ได้เห็นชัดสุดรูปนี้ เนี่ย เจาะหูด้วยคนแคะเจาะหู
ศิลปะนะคะของเขานะคะ
นี่ชัดเจนเลย
ปางสีเทพน่าจะอยู่หนึ่งใน อาณาจักรขอมนะคะ
อ๋อนี่มีคนมีวัยรุ่นมีคนสูงอายุบ้านมีหนวดนี่มีมีวัยรุ่นไหนป่ะแล้วนี่มีหนวด ป่ะแล้วก็มีช้างนี่ช้าง อันนี้เป็น นะ จากรู้แล้ว search เลยครับ search เอาง่ายกว่าผมว่าน่าจะง่ายกว่า
อ่าถ้าถ้าถ้า search แล้วจะมาดูอาจารย์ไง
ไม่ใช่ search ดูบางอย่างอะไรที่มันชัดเจนไง
คือถ้าข้อมูลชัดเจนก็ search เพิ่มนิดหนึ่งนะคะแต่อันนี้คือ
เนี่ย อืมอยากได้ชัดเจนอาจารย์ก็ไม่มัน
ให้ดูวิดีโอใกล้ๆ
ใช่ ใช่โอ้ยนี่รูปนี้สวยมากเลย นี่นี่รูปลำ อันนี้งัว รูปงัว อันนี้รูปลิง นี่นี่อ๋อนี่นี่นี่ชัดเจน โอ้ยนี่สมบูรณ์มากเลยเนี่ย โอ้สมบูรณ์มากเลยมีช้าง
สรุปขอแก้ข้อมูลนิดนึงนะคะ เมื่อสักครู่ที่แอดบอกว่าบริเวณนี้คือ
อันนี้เขาข้างในค่ะ
ปางปางสีเทพไม่ใช่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
เขาข้างใน
เขาข้างใน
อันนี้คือเขาข้างในนะคะ ปางสีเทพอยู่ตรงนู้นนะคะ พี่ๆเดี๋ยวเราพาไปค่ะ อ่าขณะนี้เราถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณปางสีเทพนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านในจ้าขณะนี้อาจารย์สิงห์ได้เจอของดีนะคะ เจอตระกูลมะกอกนะคะ อาจารย์ก็เลยอยากจะ เก็บไปปลูกที่ บ้านสวนของอาจารย์นะจ๊ะ นี่
ช้ำใช่ไหม พอหล่นมันช้ำใช่ไหมครับ
คือเยอะมาก แต่
นี่อย่างเงี้ยได้ใช่ไหมเพราะว่ากิ่งแบบนี้
พี่ๆเขาบอกว่าเก็บไปได้ อาจารย์ก็เลยขออนุญาต เก็บนะคะผล อันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่
ปลาบอกมีพริกเกลือเผ็ด
ไม่และอันนี้เรียกว่าลูกอะไรนะพี่
มาเลยนะ มากักมากัก
มากักเหรอ
ครับเป็นทายาทเดียวกับมะกอกป่า
อ๋อ อันนั้นมะกอก อันนี้มะกัก
ใช่
สุดยอดชื่อ
พี่น้องกันละ
ชื่อมะกอกมะกัก โอเค
เออ
เนี่ยพี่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 น่ารักบอกว่า จิ้มกับพริกเกลือ พี่พี่พกพริกเกลือกันเลยนะจ๊ะ เพื่อมากินกับลูกมะกัก ชื่อน่ารักมากเลย ชื่อมะกักอ่ะ อันนั้นคนนั้น อ่ะอีกอีกอันนึงชื่อมะกอก แล้วก็ผลที่กำลังจะเก็บมานี่ชื่อมะกัก นี่ค่ะ วัตถุโบราณโอ้ ประเทศไทยเรานี่มีแต่ สิ่งดีๆนะคะเนี่ย สวยงามมากๆเลยนะ ก่อนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ พี่ๆมาเที่ยวไทยก่อนนะคะ ให้ทั่วก่อนนะคะ บอกเลยว่าไทยเรามีอะไรมากมายเลยนะคะ
เป็นผลไม้ที่ผมไม่เคยรู้จักแล้วก็
น้องชื่อมะกัก
ใช้ไปย่างกับมะกอก
ดูหน้าตาของน้องมะกัก
ที่ให้ไปปลูกครับเขาบอกไปปลูกได้เลย
อันนี้เอาไปปลูก
แล้วก็นี่ครับ
เพราะน้องชื่อมะกัก
อ่าเป็นผลไม้ประเภทเดียวกับพันธุ์มะกอกครับ อืมนี่ ให้ใส่พริกเกลือหอม
โอ้โห น้องมะกัก
พวกหวานหวานพริกเกลือนิดนึง
เป็นญาติกับมะกอก
ใช่
ก็คือพี่ๆเขาบอกว่ามะกักเนี่ยเราเอาไปได้ แต่ว่าวัตถุมงคล
มก
ไม่ใช่
ผลไม้
วัตถุโบราณ ดินเดินทุกอย่างที่นี่ห้ามหยิบออกไป
ห้ามจะไปแต่ว่าผลไม้
รับรองโดนไปทวงถึงบ้าน
ถูกต้องแต่ผลไม้
แต่ผลไม้อนุญาต
ขอแล้วให้เลยต้องขอ
เพราะว่านักท่องเที่ยวเอาไปกันเยอะ อาจารย์ก็เลยถึง
ใช่
เอาไปได้ เพราะว่าสถานที่ท่านให้กินได้
ผลไม้ไม่ไม่อ่าไม่แปลกครับเป็นการลุกลุกตามกาลเวลาครับโอ้ยนี่ใบบัว
ให้ผลไม้ ป่ะ เราขึ้นไปดู
นี่ก็เราหินทรงใบบัว
เราขึ้นไปดู
ที่ อยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์ของอาณาจักรขอม
ถูกต้องครับจะมีดอกบัว
ที่นี่เป็นหนึ่งในในอาณาจักรขอมนะคะ
ใช่เป็นดอกบัวเป็นสาระของดอกบัวมาเรามาดูเมื่อกี้ขอโทษที่ผมพูดผิดนะครับขอโทษครับ
อันนี้ปางสีเทพแล้วค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่ขอโทษจริงครับนี่ในปางสีเทพครับมา ให้ลองนะ อืมโหสวยละ
อ่า นี่ขณะนี้เราถึงปางสีเทพแล้วนะคะ
ครับผมให้อาจารย์ถูกพนมมือตั้งนาน
เอ่อพระพุทธรูปปะเอ่อ พระพุทธรูปเจ้าพ่อปางสีเทพเนี่ยอยู่ด้านนอกที่เราสักการะเมื่อสักครู่นะคะเพราะเราต้องว่าอันนั้นคือจะได้กราบไหว้แต่บริเวณเนี้ย
ด้านนอกครับ ใช่ครับผมเชิญไปด้านนอกเพื่อเพื่อการรักษา การการรักษาครับ
คือเราไม่ได้ กราบไหว้ได้ เพราะว่าเป็นสถานโบราณ
ใช่ เขากลัวเหยียบแล้วพังไงก็ทำให้
ใช่เพราะปกติเนี่ยองค์
ครับผม
เจ้าพ่อปางสีเทพท่านจะอยู่ด้านในตรงนี้ค่ะ แต่ว่าได้อัญเชิญออกไปที่ศาลเมื่อสักครู่ที่เราไปขอไทย
ถูกต้องครับ
นะคะ แล้วก็
ชื่อเพราะมากเลยสีเกต
ใช่ชื่อเป็นสิริมงคลมาก
ใช่เลยอ่ะ
แล้วก็นี่จะเป็น สระ
ลองออกแบบ
บ่อน้ำ
เวลาใช้หินวางไงมาดูทางนี้เลย
บ่อน้ำนี่
ครับผม
เนี่ย มาเที่ยวได้นะคะ แนะนำเลยโหตรงนี้จะเป็น
แต่ผมว่าถ้ามาหน้าหนาวจะดีมากๆเลยอ่ะหน้าหน้าเย็นๆเนี่ยโหอากาศดีมากเลยที่นี่อากาศดีมาก
แต่วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่
เพราะต้นไม้ครับเอาต้นไม้อะมะขามเต็มเลยมะขามหวานเต็มไปหมดเลย ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาสักการะขอพรได้นะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าพ่อศรีเทพนี่คือท่านก็สามารถขอพรในเรื่องของโชคลาภได้ด้วย เพราะว่ามีคนถูกเลขกันอยู่นะคะ
ใช่ที่แก้บนเต็มเลย <laughs> ตรงนั้น